คึกคักตลาดแตกเมื่อหนุ่มอารมณ์ดี ปอ อรรณพ พกความสำราญแวะไปชิมช็อปในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 66 สร้างความสุขเสียงหัวเราะให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ขาย ถูกใจสายช็อปสายชิม ที่พกลีลาโชว์สกิลนักชิม ยกนิ้วให้กับทุกร้าน เมนูรสเด็ด เครื่องแน่นอร่อยฟิน เช็คอินได้ในงาน ลิ้นติดโปรแฟร์ 66 มหกรรมอาหารตำนานความอร่อย ที่เลือกสรรมาให้คุณๆได้เลือกช็อปแน่นทุกพื้นที่ งานนี้ยังคงจัดของดีของเด็ดเต็มทั้งสองพื้นที่ ใกล้ที่ไหนแวะไปที่นั่น โดยครั้งนี้หนุ่มปอขออาสาพาชิมเมนูเด็ดๆ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า พร้อมกับเจ้าของตลาดก้องปิยะ ที่มารวมพลังการันตีความอร่อยฟิน ลิ้นระรัวทุกเมนูจากร้านเด็ดทั่วไทย พร้อมแล้ววันนี้ถึง 3 เมษายน 2566 พร้อมกันณชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า และชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
วันนี้มางานลิ้นติดโปรแฟร์ปี 66 นะครับผมอิ่มหนำสำราญ อันนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วของปีนี้ ซึ่งลิ้นติดโปรเนี่ยเขามีมาหลายปีแล้ว แล้วก็เราก็จะไปตามห้างต่างๆ ไปแบบรวมร้านอร่อยอร่อยเด็ด ๆ มาให้แบบคนที่มาเดินได้มาชิมมาช็อปกันนะครับ บอกเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยเด็ดทั้งหมดเลย แล้วก็คัดมาแล้วนะครับ รับรองว่ามางานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ครั้งนี้ก็จัดที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมก็สามารถมา จับจ่ายใช้สอยแล้วก็อาหารบอกเลยว่าเด็ดมาทั่วประเทศเลย ลิ้นติดโปรแฟร์ปีนี้เด็ดยังไงบ้างครับ
เด็ดมากค่ะเพราะเรามีเมนูใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลย
อืม
เรามีนะคะเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูสุดยอดของหลายจังหวัดมาอยู่ที่นี่ด้วยอย่างเช่นบัวลอยแม่สุวรรณสองไข่
ใช่ครับ สองไข่
คุณมีกี่
สองเหมือนกันครับหมายถึงไข่ไก่ที่แบบชอบทานทีละสองมันไข่คู่
อ่า ที่บ้านค่ะ มีบัวลอยสองไข่นะคะแล้วก็มีพิซซ่าแบบเป็นแท่งก็มีนะคะ
พิซซ่าเป็นแท่งอ๋อแปลกใหม่แปลกใหม่
มีเป็นแท่งค่ะ แล้วก็มีไหมคะเจ๊แมวพวกหมูย่างเมืองอะไรก็มีมาหมดเลยตอนนี้ของมาเยอะมาก
เมื่อกี้เดินผ่านร้านกุ้ยช่ายคนต่อแถวเยอะมาก
โอ้โห หมดแล้วค่ะกุ้ยช่ายเจ๊พริกค่ะ
โอ้แต่ละร้านคือคัดมาแล้วบอกเลยว่ามาไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยแน่นอน
ข้ามไปแล้วโอ้โห ของดีจริงๆค่ะแล้วบอกว่าอร่อยทุกคนมาแล้วไม่ผิดหวังนะคะต้องมากันค่ะมีแค่7วันค่ะ
ครับ
วันที่28มีนาถึง3เมษายนนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่ครับผมที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมก็มากันได้
ค่ะ แล้วบางส่วนก็ไปที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะด้วย
อ่า
ค่ะออกก็ต้องกินค่ะกินแล้วก็พยายามที่จะลองเขาเรียกว่าร้านไหนที่เด็ดสุดอันไหนที่พอเข้ารอบบ้างก็ต้องเลือกดูอันนี้เข้ารอบเป็น next step ไหนที่แบบไหนต้องลองดูแบบเรื่อยๆค่ะ
นี่
สังเกตโปสเตอร์ดูเห็นไหมคะ
สายกินทั้งคู่เลย
หน้าพอดีรูเลยกันนี้
พอดีคำนะ
ก็พอดีว่ามีแฟนๆเรียกร้องนะคะว่าถ้าเกิดจัดที่ปิ่นเกล้าแล้วอยากให้ไปจัดที่แจ้งวัฒนะด้วยเพราะแจ้งวัฒนะเองก็อยากให้มีคนไปเหมือนกันนะคะค่ะ
คือตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมไปคือแฟนๆลิ้นติดโปรนี่คือมากันแบบคับคั่งมากแล้วแต่ละร้านคือเด็ดจริงๆนะฮะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะมากันได้เลยนะคะเพียงแค่7วันนั่นเองนะคะที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะวันที่ 28 คือวันเริ่มแต่วันนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ถึงวันที่ 3 มีนาคมนี้ท่านเองนะคะมีแค่ 7 วันนะคะบอกก่อนร้อยกว่าร้านค้าพันกว่าเมนูที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าและบางส่วนนะคะไปที่เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะต้องมาให้ได้นะคะอย่าพลาดเลยค่ะ
ครับ